กับสบายดีพี่น้องกับสบายดีสุขุสุคนสมองสุบอนเด้อสบายดียามเช้ากับบรรยากาศเย็นเย็นพี่น้องเอ้ย ลมวีวีอยู่ลมหนาว อากาศเย็นเย็น แม่ขมีก็มาสู่แม่ต้า มาสอนกุ้งแต่เช้าพี่น้องเอ้ย เตรียมไปใส่ผ้าขาว สังฆทานผ้าขาวมาเนี่ยพี่น้อง ให้พ่อใหญ่กว้างเพิ่น พ่อของอันแม่มี่หั่นแหละพ่อของสาวบัวไล อาจจะเห็ดตอนเพลน แต่ว่าพวกเขามาสอนตอนเสาร์พี่น้อย ไปเด้อพี่น้องเอาเบิ่งมาส้มมากันพี่น้อง สอนกุ้งสอนกุ้งหาอยู่หากินแต่เช้าพี่น้องเอ้ย เกี่ยมอาหารเพลน อาหารเพลนเขาก็จะมีหลายอย่างอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย โอ้ ไม่มีลงถา ตาข้างบ่เขาปะไว้ก็เลยลงมาลำหลัง หอยแมงซ้อนคือห้องลายอยู่สะแมงซ้อน เสียงแมงซ้อนห้องได้ ไม่มีลง น้ำแต่เช้า ไป อ้าว ควายตะวัน <laughs> ควายตะวันเนี่ยว่า มันบอกเกี่ยวกันดิฉัน ลืมควาย นี่นะคุยแมงซอน มีได้นี่ ยังมันห้องสนั่น อืม มันมีสอนก่อนพี่น้อง อืมป่าบอน อืม เอามันอยากมีสลามเด้อ อืม ข้างต้นน่ะบ่มีแต่วางนี่ มันอยากมีสลามอยากมีตอ ไป มาสอนกุ้งพี่น้องถ้ารุ่นถ้าส้มสิได้หน่อยหรือสิได้หลายพี่น้องเอ้ย ก็มียังลุยอยู่ มาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว แม่ขมีมาแล้ว เป็นจังไดเป็นจังได พี่น้องนี่ กำลังอันนั้นกำลังจุ่ม จุ่มให้มันไปข้างหนึ่งพี่น้องเอ้ย แต่มันสิไปหรือบ่ไปเลยนี่นะ กลับกลับไปกลับกลับมา
เป็นห้องปโตะแล้วบ่
ในต้องลงบ่
ดอก
ปัดเข้ามาปัดเข้ามาบ่ มันก็ไปอยู่เด้ล่ะ ไปบ่เบิดเด้อ อืม อืม มันนี่ก็ว่าลม เริ่มลมหนาวก็
ข่าวบ่
อืม ฮอดวันที่ สิบแปด
นี่ไร
สิบเจ็ด ว้าไปก่อนก่อนอยู่พุ่นบ่ ไปจังไหน ไปอยู่บ่ อืมพี่น้องโตกุ้ง สวยสวย ดูทั้งในแห้งหลายอยู่ ถ้าเบิ่งถ้าส้มพี่น้อย ตาพี่น้อง โอโซอยู่เลยบัด สิกลงใส่หมอม ส่วนเอา อืม กุ้ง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  นี่จังหวะกุ้งมาเด้อมาเด้อก้อยแจ่วมาเด้อพี่น้อง
ไอ้อันนั้นไอ้ผู้หมักก็เต้นเด้งเด้งไงนะ
แม่น
เอาน้ำใส่กับบ่ใส่น้ำตัวได้มันตาย
บ่ใส่น้ำบ่
บ่ใส่น้ำมันบ่ตายบ่
ตายกับบ่หลายคือเอาน้ำใส่
บ่
น้ำใส่ตายตายไวกว่า ป้าตโหเนาะ หมานอะไรพี่น้องหมานหมานหมาน จับกุจวดเป็นนั่นนะ ครั้งแรก รอบแรกได้นี่ รอบที่สองยังจะเต็ก นี่ กุ้งกุ้ง มาเด้อมาเด้อพาอยากมาเด้อ ก้อยแจ่วมาเด้อมาลอย แจ่วลอยกุ้ง
นี่บ่
กุ้งลอยแจ่ว น้องมึงเนี่ย ป๊าดพี่น้อง สองรอบได้นี่นะ ได้บักไปหลายหนึ่งโอ้ สอนสองรอบ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ มากินน้ำกันพี่น้อง กุ้งลอยน้ำแจ่วเด้อ เมื่อคืนในปตาเห็ดโอ้เป็นตาแสบเลยพี่น้อง สิใหญ่พายเลยได้นี่นะสิไปพายใหม่แล้ว โอ้ไปพายแม่มี่บาทนี่
ไปเถอะว่าตัวนั้นได้ได้กว่าบ่จัก
แมน
ลุกกันน้องเอ้ย
แมน ไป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  สวยเลยสวยเลยหมดละยายห่าง
ให้ถือบ่ได้ดังดังเลย
กระไพ
ให้
เอา กระไพก็ถือ <laughs>
ให้ก็หนาวแห้ง
มาพากันมาแต่เช้าจะถือกระไพสิมาดังบ่ได้ ความคิดเพิ่นน่ะ มันบอกพ่อจะได้ดังพิงดอก
โอ้ย น่าจะกินเล็กลับ
ไป นำกันพี่น้องไปเบิ่งพายนั่นอีกพี่น้องเอ้ย เปลี่ยนพายแล้วพี่น้องไม่มีเปลี่ยนพายแล้ว พายที่สองอันนี้
ไว้มาผัดลม นี่ตัวเจ้าของแล้ว
<laughs> สิปีดแยงใส่หัวเจ้าของ อันนี้กุ้งเขาถ้าสิไปอันเอาเอากุ้งนั่นแยงอีกพี่น้องไปไปเบิ่งน้ำกันพี่น้อง เบิ่งกุ้งอยู่แยงเด้อพี่น้องเด้อ สิมาเก็บกุ้งพี่น้องเลยมาเอากุ้งอยู่แยง จังในใส่ดอกกุ้งเพิ่นก็ได้ ถ้ามันอยู่ด้านใดก็ยังบ่ฮู้ ให้แม่ตาสิไปจวดจวดจวดเอาเลยพี่น้อง หาเบิ่งมาชมพี่น้องสิได้หลายปานใดนี่นะให้แม่ตาสิเอาให้เบิ่งเพราะว่า กุ้งน่ะค้างไว้แต่เมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ย โอ้ว่าหน่อยลายสำใดเดี๋ยวสิจวดให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ไปพี่น้อง ป๊าดตัวพี่น้องบาทนี่ กินหวานกินไหวบ่ สะโพกแม่ตาดอกวะบุกเจ้ากินเก่งก็อาจสิเบิด แม่ตานี่ยังว่าแม่ตาบ่มักปานใดเด้อกุ้งนี่เด้อ
มีหมูมันนะหอยน่ะ
ฮะ
มีหมูมันนะหอยน่ะ
หาจักแล้วเอาแล้ว
ฮะ
ยันหาเขาอยากใส่กับกุ้งไป
เดี๋ยวเนี่ยหาใส่
<laughs> เด้อพี่น้องเมื่อน้ำกัน โอ้ สอนแล้วแล้ว ยังบ่ได้เบิ่งค่าส่งได้นี่แสน้ำ
โอ้ยอันนี้ยังแต่แต่เอวลงไป
<laughs>
เอามันมันกินอีกมันก็หล่นเองมัน
อุ้ยอุ้ยอย่าว่าหลายอย่าง ยังอันนี้ปลูกยังกำลังออก
เต้ง ตัวให้เดียวมาเต้ง
เออ
ไม่ได้บอกพี่รถ
อืม ให้มืออื่นมาแรง มาแรงจังมาหด โอ้ยจักสิโง่เสียยังเสียยาพี่น้องเอ้ย โทรตามเจหกของได้นะเฉพาะมันจังลมเลยนะมือคือคือมาน่ะมันเป็นฝนสิตกน้ำผู้ใด
ตกก็บ่ตกแล้วเขาเราบ่ตก
โอ้ยอย่าว่ามื้อนี้แหละมันสิตกนะฝนนั่น
เอาข่าวบ่
เออ
นุ่มมาบ่ตกก็บ่ตก
อ้าว
แล้ว แต่แล้วเขานุ่มนี่สิบ่ตกตกตกก็บ่ตก
อ้าว <laughs> ก็เจ้าว่ามีลมมีฝนน้ำได้มาเนี่ย มันเล่นละมืดคืบมาน่ะฝนสิตกเลยจ้ะ ภาพเพิ่นเมื่อได้นี่พี่น้อง ทั้งแลนทั้งยาง <laughs>
มาต่อกัน
พูด ยังจ้าอยู่ว่าจ้ะ ทั้งแลนทั้งยางได้นี่สภาพเมื่อ
มาก
แต่เด็กๆนี่จะเจ็ดโมงนะ
มาซื้อสลับมาพุ เดี๋ยวเบิ่งมันแจ้งเลยนะกูที่บ่หลอกว่า
อืม อันบานเมื่ออีกก็พักกันแล่นนี่นะ ดี แม่บ่ทันพระเขาเพน
เข้าแล้วค่ะบ่ได้หนาว
แม่นมื้อนี้หนาว
มื้อนี้ไฟลม
ลมพวกฝนน่ามืดฝนน่ะว่ะนะ ฝนสิตกนำ
เขาจะแล้วเขามาในลูกฝนตกเฮ้ยฝนตกเถอะกับฝนตก
โอ้ยบ่จักมันสิมาห้ามมันเพิ่นเน่าเพิ่นยังบ่ฮู้
มาตกบ่หรอกเดี๋ยวมันเหงา
อืม อืม
โอ้ย บ่ตกงามนี่มันเห็นคนง่าย
บ่
โอ้ย เห็นห้องอาพี่เดียวนี่ เรากลนฝนตกแล้วเราก็ไปกลนรถบ่ได้ยากพุดงัดขึ้นงัดขึ้น
อืมดินมันอ่อน
เออ เออ เพิ่นก็สิยามันเน่าโอ้ย
ฮะ อืมตกก็ตกซะนะ
มันยังคนง่าย พอแล้วเห็นแล้ว
นี่เฮากะ เดือนนี้แฮมกะกลนคือกันเฮาก็ได้ ตัดลำซะก่อนไหมเมียนลำแล้ว
ตกโลดท่วมบ่ทันได้โกนอยู่นี่นั่น
อืม
บัดเฮาตาต้องบ่อยากให้ตก
ว่ากันเร่งทั้งทั้งอย่างทั้งแหลน <laughs> จำนับกินนี่ลาเลยเด้อพี่น้องถ้าเบิ่งคลิปหน้าพี่น้อง สบายดีสุขุสุคนเด้อ
สบายดีพี่น้องฝากต้องมีเด้อพี่น้อง
แม่นฝากเบิ่งฝากส้มส่อง แม่มีนำในเด้อพี่น้องเด้อส่องแม่ตาส่องน้องผ้าสุกพี่น้อง สบายดีสุขุสุคนพบกันคลิปหน้าเด้อ